สวัสดีครับ วันนี้ก็หยิบพระองค์นี้นะครับ เอามาให้ดูเนื้อหาแล้วก็มวลสารหลักๆที่มีอยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังที่เป็นพระแท้นะครับ ที่ทันยุคท่านสมเด็จโตนะครับ วันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ ความงดงามของผิวเนื้อพระแท้นะครับ ซึ่งมวลสารเหล่านี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นดินหรือธาตุต่างๆที่อยู่ในดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ท่านสมเด็จโตได้นำมาผสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินต่างๆนะครับ ดินเจ็ดโป่ง ซึ่งเนื้อหาการงอกหรือสายแร่ที่อยู่ในองค์พระจะมีความหลากหลายนะครับ ในพระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่เลยนะครับ ต้องมีสายแร่เหล่านี้นะครับ มันเป็นส่วนผสมที่ท่านสมเด็จโตทำไว้นะครับ เป็นสูตรผสม ที่มีความสำคัญที่อยู่ในองค์พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ท่านจะเห็นตรงเศียรขององค์พระจะเห็นผลึกแคนไซไหมครับ ผลึกแคนไซเนี่ยค่อนข้างจะใส ใสแล้วก็เป็นมันวาวนะครับ นี่เขาเรียกว่าเกิดจากกาลเวลาพระจะตกผลึกนะครับ แล้วก็จะมีความนุ่มนวล แล้วก็จะเห็นอายุของเนื้อพระนะครับ ความเก่านะครับ จะเห็นมีคราบเหลืองๆเห็นไหมครับ เหล่านี้ก็จะเป็นส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วนะฮะ นี่จ้ำๆเหล่านี้นะครับ อันนี้ก็เป็นผงพิเศษนะฮะ สีเหลืองๆนะครับ มีสีเหลืองกับสีขาวนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูก้อนมวลสารนะครับ นี่นะครับ จะเห็นก้อนแดงนะครับ แล้วก็เขียวนะครับ ซึ่งมีความสวยงามตามแบบวัดระฆังเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นผลึกของเนื้อพระ นี่นะครับเนี่ย นี่คือผลึกของเนื้อพระนะครับ ซึ่งมีความสวยงาม นะครับ เป็นธรรมชาติ เดี๋ยวขยับให้ดูมวลสารนะครับ ในพระสมเด็จนะวัดระฆังพระแท้ต้องมีนะครับ เห็นไหมครับก้อนขาว เห็นไหมครับ จะเรืองแสงสวยงามมากเลยนะครับ นี่มันเกิดจาก การเวลานะครับ เนี่ยก้อนขาวเหล่านี้ก็เกิดจากการ ผสมมวลสารต่างๆนะครับ ก็จะเกิดเป็น มีทั้งก้อนขาวก้อนแดงก้อนเหลืองนะครับ สีเขียวสีฟ้ามีนะครับแล้วแต่ ดินศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้นำมาผสม บางที่ก็ออกจากคนละสีกันก็มีนะครับ เดี๋ยวให้ดูก้อน ก้อนนี้จะมีความสวยงามครับ เนี่ยที่ผมเลือกสายแร่เพราะว่ามันเกิด การงอกขึ้นมาจากเนื้อในขององค์พระนะครับต้องใช้เวลานานนะครับนี่นะฮะ เนี่ย ผมถึงไม่เรียกว่าเม็ดพระธาตุ บางคนเขาเรียกเม็ดพระธาตุให้มีความศักดิ์สิทธิ์ แต่ผมจะเรียกว่าเป็นสายแร่นะครับที่เกิดจากการ สะสมของ ดินต่างๆที่ท่านได้นำมาผสม แล้วก็จะเกิดเป็นผลึก แล้วกลายเป็นเขาเรียกว่าสายแร่ ในดินเนี่ย นะครับจะมีแร่ธาตุต่างๆมากมายนะครับแล้วแต่จะเกิดเป็นสีแดงสีขาวสีเหลืองสีฟ้า สีเขียว ท่านลองพิมพ์เข้าไปคำว่าแร่ธาตุ แร่ธาตุก็เกิดจากการสะสมของ ธาตุดินต่างๆนะครับก็จะตกผลึกเป็นสายแร่ต่างๆนะครับ นี่นะครับเนี่ย ถ้าเป็นดินทางจันทบุรีเนี่ย ก็จะเป็นสายแร่ ต่างๆมากมายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ก้อนมวลสารนะครับนี่นะฮะฝังอยู่ในเนื้อนะครับ อันนี้ก็ ก้อนดำนะครับนี่นะครับ จะเห็นรูพุนปลายเข็มเล็กๆน้อยๆก็มีนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูนะครับ เนี่ยฮะมันเกิดจากธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ จะออกมาจากใต้ผิวของเนื้อพระนะครับ ค่อยๆงอกขึ้นมานะครับ เป็นก้อนขาว สีเขียว เห็นไหมครับเป็นปลื้น นะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูเรื่อยๆนะครับ มวลสารองค์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นสีเขียวเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับก้อนเขียว นะครับ นี่ก็ก้อนมวลสารต่างๆนะครับเนี่ยมากมายนะครับ ในพระแท้ต้องมีนะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้อนเหลืองนี่นะครับนี่นะฮะนี่ เห็นไหมครับ ก้อนเหลืองส่วนมากจะมีน้อยนะครับมีไม่มาก อันนี้ก็ก้อนดำนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็อาจจะเกิดจาก การผสม ของ ผงก้านธูปนะครับ อันนี้จะเป็นเศษพระหัตถ์กำแพงนะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็นเศษพระหัตถ์กำแพงนะครับฝังอยู่ในเนื้อนี่นะครับ นี่นะครับนี่ เศษพระกำแพง นะครับ ถ้าให้ดูเนื้อดูธรรมชาติของผิวพระด้วยนะครับ นี่ก็เป็นสีเขียวเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ใช่หยกนะครับถ้าหยกจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นก้อน สีเขียวนะครับ อันนี้หยก อันนี้จะเป็นหยกเขียวนะครับนี่นะฮะ นี่นะครับก้อนหยกเขียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้จะเป็นหยกเขียวนะครับนี่นะครับนี่หยกนะครับ สวยงาม นี่เดี๋ยวให้ดูนานๆนะครับ จะมีความงดงามนะครับ แล้วสิ่งเหล่านี้ก็จะบ่งบอกอายุของพระนะฮะนี่นะฮะ ก้อนผงต่างๆนะครับการยุบ ของเนื้อพระนะครับนี่ อันนี้ผมเอาให้ดูนานๆนะครับก้อนของหยกนะครับ นี่นะครับ พิจารณากันนะครับในพระแท้ต้องมีนะครับ มีมากมีน้อย แล้วแต่พระองค์นั้นนะครับบางองค์ก็ไม่มีนะครับ เราจะมาเหมารวมว่ามวลสารต่างๆต้องมีเหมือนกันทุกองค์ มันก็ ยากนิดนึงนะครับ เพราะการทำแต่ละครั้งแต่ละครกเนี่ย มวลสารแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกัน นะครับบางองค์มีเยอะบางองค์ไม่มีเลย มีน้อย นะครับ นี่เราต้องใช้หลักพิจารณาให้เป็นนะครับ แต่มวลสารหลักนะครับที่ผมบอกประจำเม็ดแดงเม็ดดำแล้วก็เม็ดพระธาตุสีขาว นะครับต้องมีที่ผมเรียกว่าสายแร่นะครับ ต้องมีนะครับเม็ดแดงเม็ดดำ แล้วก็เม็ดขาว แล้วก็ก้อนผงพุทธคุณต่างๆนะครับ นี่คือมวลสารหลักนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูต่อนะครับ นี่คือหลักธรรมชาตินี้จะเห็นเนื้อเน่าเห็นไหมครับเนี่ย เนื้อพระเกิดการเน่า นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก้อนผงนะครับ อันนี้ก้อนผงพิเศษหรือผงพุทธคุณ อันนี้ก้อนขาว อันนี้จะเป็นเห็นเนื้อเน่าไหมฮะเนื้อของพระเน่า นะครับ นี่นะครับ ดูให้เป็นฮะพระสมเด็จวัดระฆังดูไม่ยากถ้าเราเป็นแล้วนะครับ อันนี้ก็เหลืองๆนี่จะเป็นคราบน้ำมันเห็นไหมครับเนี่ย ฝังอยู่ในเนื้อนะครับ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่นะครับ ขยับให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นก้อนแดงนะครับไม่ใช่เศษพระหักนะครับ นี่นะครับอันนี้เม็ดแดง นะเหลือแร่ธาตุต่างๆนั่นแหละครับมีหลายสีนะครับ เดี๋ยวขยับนิดนึงนะครับ ดูด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นก้อนสีฟ้า นะครับฟ้าอ่อนนะฮะนี่นะครับ นี่เห็นไหมครับนี่คือส่วนผสม จะมีหลายสีหลายชนิดนะครับในพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ เดี๋ยวค่อยๆขยับให้ดูให้ทั่ว ตรงนี้จะเป็นเศษของลักนะครับ นี่นะฮะลักจีนนะครับ นี่นะครับนี่ ฝังอยู่ในเนื้อนะครับเป็นเศษของลักจีนนะครับนี่นะครับ จะออกสีเปลือกมังคุดนะฮะ ดูแบบดำๆแต่ออกเปลือกมังคุดนะฮะนี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ก็จะเป็น สีเขียวนะฮะนี่เขียวอ่อน อันนี้ก็ออกแดงนะครับ อันนี้ก็ เป็นเศษของลักนะฮะนี่นะครับนี่นะฮะลักนะครับ จะเห็นคราบน้ำมันนะครับนี่บางที่ก็เข้มบางที่ก็อ่อนนะครับนี่จะเป็นคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ อันนี้นะฮะนี่คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ ขยับให้ดูนะครับ นี่ สวยงามนะครับ เลื่อนให้ดูทั่วเลยนะครับ นี่จะมีก้อนขาว นะครับ ก้อนเขียวเข้ม อันนี้ก็ เศษของลักนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกรูพุน ของเนื้อพระบ่งบอกอายุนะครับความหดเหี่ยวของผิวพระเห็นไหมครับ จะมีความหดเหี่ยวของเนื้อพระนะครับนี่นะฮะ ก้อนขาวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเศษพระกำแพงนะครับนี่นะฮะ อันนี้จะเป็นเศษพระหักนะครับฝังอยู่ในเนื้อนี่นะครับนี่ สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับ ขยับให้ดูไปให้ทั่วนะครับ นี่ก้อนเขียวนะครับ นี่จะเป็นคราบน้ำมันนะฮะ เหลืองๆ ตรงนี้ก็จะเป็นเห็นผงคราบแป้งนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก้อนเขียวนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบในสิ่งที่ผมทำให้ดูเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับการศึกษาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นพระแท้ทันท่านสมเด็จโตนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจนะครับ จะได้ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ